สวัสดีพี่น้องชาวช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีไปยังพี่น้องชาวแฟนเพจ Facebook กันด้วยครับผม วันนี้ก็เรามาอยู่กับน้องน้ำเขียวนะครับน้ำเขียว วันนี้ก็ <laughs> ทำงานกันเช่นเคยครับผม น้ำเขียววันนี้ ก็ทำงานปกติครับผม เครื่องยนต์ทุกอย่างก็ลงตัวแล้วครับผมตอนนี้ลอกหน้าดินก็แรงดีครับผม เหมาะกับการใช้งานครับน้ำเขียวเหนียวซับแต่งซิ่งแต่งสวยครับผม จัดนาซาใหม่เลยนะกินตัวนี่หลายตัวเลยทีเดียว น่าจะเกิน10ตัวได้ครับผมเกือบ20มั้งช่วงล่างยังดีอยู่ครับผมช่วงล่างเสียงเครื่องยนต์ก็ยังเงียบอยู่นะเงียบพวกเอวก็ยังไม่หลวมเท่าไหร่นะยังไม่หลวมก็ไม่หลวมเลยแหละเอวยังแข็งอยู่ครับเอวสวิงป๋าตุงนี่ก่อนขายเจ้าน้ำเขียวมาเนี่ยก็เช็คหลายจุดเหมือนกันนะเอามาก็ต้องมาเช็คบ้างครับผมมันไม่ใช่ว่าเอามาแล้วมาใช้งานเลยมันก็มีพวกอะไรที่มันจุกจุกจิกจิกนิดน้อยครับผมนะใครที่คอมเมนต์กันมาว่าจะเอามาซ่อมเอามาอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับรถมันราคาแค่300,000 กว่าบาทมันก็ต้องมีการซ่อมบำรุงเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ถ้าทำงานได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมลอกหน้าดินได้แบบนี้ก็โอเคใช้งานยาวๆนะครับผมราคานี้ไม่ซีเรียสนะไม่ต้องไปเครียดเรื่องค่างวดค่าอะไรครับผมเอามาแค่ไปกี่แสนนี่ก็ไว้ใช้กันยาวๆเลยครับผมน้ำเขียวได้ทำงานตักดินหลายร้อยเที่ยวแล้วครับผมตั้งแต่เอามาเนี่ยเอามาก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยเอามาก็มาลงหน้างานเลยครับผมก็ถือว่าดีครับผมทรงขนาดนี้ระบบแอร์ก็ยังเย็นยังทำงานได้ดีอยู่ก็พอใช้อยู่ครับ Control เบาอยู่นะ control เบา มาแล้วครับผมรถดำเสี่ยนุ้ย รถดำคู่ชีวิตครับผม อีซูซุเดก้าครับผมตัวนี้ก็195แรงม้า น้ำเขียวเริ่มบรรเลงแล้วครับ <laughs> เช้าๆก็ อากาศหนาวๆครับผม ประหยัดน้ำมันก็ใช้ลมธรรมชาติครับ ไม่ต้องใช้แอร์ รถดำของผมก็ มาอยู่กับทีมงานนี่แหละครับผม ทำงานกันไปครับ ปั๊มคาวาซากิ K3V ครับผมตัวนี้ ถือว่าคล่องอยู่นะ ปั๊มของเขานี่ยังทำงานดีอยู่ครับ เช็ค pressure เรียบร้อยครับผม โอ้ ขัดเต็มกล่องเหมือนกันนะ อ้าวไปโอเค แรงดีแรงดี คันที่สองก็เป็นของเจแคทครับผม ทีมงานเจแคทสั่งลุยครับฝากกันด้วยครับ ยาวไปยาวไป สวยสวยสวย น้ำเขียวเหนียวซับครับผม ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้อยู่กับป๋าตุงมากี่ปีนะใครทราบคอมเมนต์กันหน่อย ป๋าตุงซื้อมาพร้อมเทรลเลอร์นี่เกือบ600,000นะ ซื้อมาก็ ใช้งานได้กี่เดือนล่ะเห็นว่าเครื่องมีปัญหา เปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ ใช้เครื่องยนต์ของรอยยี่ครับผมตัวนี้ รอยยี่เขาก็จะมีเทอร์โบมาด้วยนะเครื่องยนต์เขา ก็เพิ่มกำลัง แรงม้าได้ เยอะเลยนะครับผม ดูจากการขุดแล้วก็ แรงของเขาเหลือๆครับ อ่ะ จบไปแล้วครับผมคันที่สอง วันนี้วิ่งอยู่ น่าจะประมาณ 4 คันครับผม 4 คัน เร่งเราเบาครับผม มาแล้วครับ คันที่ 3 เดก้า 195ของพี่แคระครับผมคันนี้พี่แคระขับเองครับ คนขับใจเย็นครับผมคันนี้ ไปเรื่อยๆครับ ไม่เร่งไม่รีบไม่ร้อนครับผม ลีลาคนขับก็ค่อนข้างที่จะ เริ่มที่จะอยู่มือแล้วครับผม เริ่มลงตัวแล้ว เริ่มจะคล่องแล้วครับผม มาใหม่ๆนี่ก็ <laughs> ตะกกตะกักเหมือนกันนะ แต่ก็ขับไปเรื่อยๆก็เริ่มจะลงตัวครับ ยังไงก็อย่าไปฟาดดำกันนะลูกพี่ <laughs> ฟาดดำเขาเลยเป็นเรื่องนะ บุงกี 0.4 คิวครับ ถ้าตักลงดำนี่ก็อยู่ประมาณ 6 ตัก พอดีครับผม แถวนี้วิ่งกันเที่ยวละ น่าจะประมาณ140 150 บาท นะ อันนี้เฉพาะค่ารถดำนะ ถ้ารวมค่าแมคโครก็ประมาณ200 กว่าบาทนะครับผม ตอนนี้ก็ราคาก็ต้องเพิ่มขึ้นครับผมแต่ก่อนในราคาถูกได้ครับ มายุคนี้แล้วยุคน้ำมันแพงครับพี่น้อง ไม่ไหวจริงๆครับ ขอเพิ่มหน่อยเถอะ เพิ่มสัก10 บาท 20 บาทครับ อย่าเพิ่งว่ากันครับผมไม่งั้นก็ รถขุดรถดำก็อยู่ไม่ได้ครับผมถ้า ไม่เพิ่มราคานะครับผม แม่ แรงดีไม่มีตกครับผม เด็ก995ครับยอดฮิตยอดนิยมครับผม นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณพี่น้องชาว ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์กันด้วยครับผม ฝากกันด้วยครับสำหรับเจ้าน้ำเขียวเหนียวซับของทีมงานเจแคทสั่งลุย ก็ ติดตามการทำงานของเจ้าน้ำเขียวกันไปเรื่อยครับผม วันนี้ก็ทุกอย่างก็ลงตัวแล้วครับผมนะ ก็หลังปีใหม่ครับผมเห็นว่าจะ เช็คในเรื่องของระบบไฮดรอลิกครับผม ของเดิมมาจากป๋าตุงนี่ก็ ยังเช็คไม่หมดนะ เราก็ต้องมาเช็คกันเองครับผมอันนี้ก็ ไม่เป็นไรครับผมนะ ปัญหาเล็กน้อยครับ ขอให้แต่ทำงานได้เต็มที่ครับผม ตอนนี้ก็ทำงานเต็มที่อยู่นะ เอาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ